สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เป้ก็ลงมาใส่บาตรเด้อพ่อแม่พี่น้อง คนก็ลงมาใส่หลายเติบนี่ก็ได้ นี่คือวัดบ้านนาคะเนาะบ้านเป้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระพี่น้องก็ลงมาใส่บาตรหยาดน้ำเป็นฮีตคองประเพณีวัฒนธรรมลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ได้
คนเช่กันเลย
นี่แม่ออกหลายผู้ใหญ่ในบ้านได้ลงมาใส่บาตรก็หลายเติบพี่น้องซีนนี่ก็ได้ นั่นแหละวัฒนธรรมลาวที่วัดบ้านนาคะเนาะบ้านเป้นี่แหละพี่น้อง ก็มีผู้เฒ่าผู้แก่หลากหลายพี่น้องลงมาใส่บาตรมื้อนี้ก็ได้ เขาเจ้าก็หาติดข้าวติดน้ำให้ปู่ย่าตายายนั่นแหละ นี่แหละพี่น้องตามฮีตคองประเพณีวัฒนธรรมลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ได้ ที่หาติดข้าวติดน้ำให้ปู่ย่าตายายตามหลักใต้บ่ตามเนี่ยระเบียงวัดนี่แหละ หยาดน้ำนี่แหละพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เราก็มาเบิ่งบ่าวรถเพิ่นเอาข้าวนำมาให้ปู่ย่าตายายเพิ่นนั่นแหละ โอ้มานี่ก็ติดลังตลอดเนาะติดแต่มีติดข้าว
มาเฮ้ย
มาเจ้า โอ้โหดีพี่น้องเอ้ยมาเราเองมันนี่ก็เห็นยาวจังผู้นี่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวรถเพิ่นก็ติดข้าวพี่น้องเอ้ยตามมีของประเพณีแล้วลงใส่บาตรทุกชิ้นก็ต้องติดข้าวติดน้ำให้ปู่ย่าตายาย เอาข้าวน้ำมาให้กินพี่น้องเอ้ยให้อยู่ดีมีแหงนั่นแหละพี่น้องตอนนี้เป้ก็ติดข้าวเลยพี่น้องเอ้ยติดข้าวให้ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยพี่น้อง อันนี้คือเนี่ยติดเลยพี่น้องหลังจากการเป้ติดข้าวให้ปู่ย่าตายายแล้วเป้ก็สิเอาข้าวน้ำมาให้แม่นายพี่น้องเอ้ยทาสแม่นายเป้นะพี่น้องนี่ก็ได้ โอ้ยพ่อแม่ปู่ย่าเราจะดีเป็นสุขสบาย สาธุสาธุสาธุนะเป้ก็เอาข้าวน้ำให้แม่นายมาที่หัวมันก็สิไปญาติน้ำเด้อพี่น้อง พี่น้องบ่อนนี้เป็นต้นโพมาใส่บ่อนที่เขาเจ้าลงมาใส่บาตรมาญาติน้ำบ่อนนี้
เลิกไปเอาไปใต้ได้ไหมลูก
บ่าวรถเพิ่นก็ติดข้าวอยู่พี่น้อง
ได้มาขึ้นมาคุกมาเอออย่าอย่าอย่าทุกข์อย่าหยาเด้อเจ้าขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าทางอยู่เกิดบ่อนห่างบ่อนหนีเจ้าเป็นเทวดาตัวน้อยๆลอยลงมาหาแม่อี แม่ยังเป็นห่วงเป็นใหญ่อยู่ มือเหลือกะ เออ
ตอนนี้บ่าวรถเพิ่นก็หยาดน้ำอยู่ต้นโพพี่น้องนี่ก็ได้
สาธุสาธุได้เจ้าเทวดาเป็นโทษเป็นไห้เจ้ากินเจ้าทานเจ้าวัดเจ้าวาก็เออ
สิหยาดน้ำกันเลยพี่น้อง พี่น้องเฮาก็หยาดน้ำกับบ่าวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้เป้ก็ลงมาซื้อบาตรกับบ่าวรถพี่น้องเอ้ย เป้ก็นุ่งเสื้อ FC พ่อฮักเพิ่นจากฝั่งไทยแหละพี่น้อง มื้อแรกเลยที่ได้นุ่งเสื้อจาก FC พี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องก็ บอกเม้นได้เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เป้ก็สิมาปิดคลิปกับบ่าวโรดพี่น้อง ถ้าผู้ใดเข้าเบิ่งคลิปเป้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป้แหน่เด้อแม่พี่น้อง เป้ก็สิจบคลิปส่ำนี้เด้อ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ